เพื่อนๆ เคยเป็นกันไหมคะ ซักผ้าทีเสียงดัง บ้านสั่น แล้วผ้ายังไม่สะอาดเท่าที่ควร วันนี้เราจะพาแม่ๆ ทุกคนมาอัปเดต เครื่องซักผ้าฝาหน้า ยี่ห้อไหนดี ที่ทั้งประหยัดไฟ ซักสะอาด ไม่ทำร้ายผ้า แถมฟังก์ชันจัดเต็มแบบคุ้มสุดๆ ถ้าพร้อมแล้วไปดูเครื่องซักผ้าฝาหน้าที่เหมาะกับบ้านของเพื่อนๆ ที่สุดกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่อันดับแรก เครื่องซักผ้าฝาหน้า TCL รุ่น WT11EPWDG ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์บ้านยุคใหม่ที่ต้องการความสะดวก รวดเร็ว และประหยัดพลังงานในเครื่องเดียว ใช้งานได้ทั้งซักและอบเสร็จ ครบจบในขั้นตอนเดียว เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการเครื่องซักผ้าประสิทธิภาพสูง และการดูแลผ้าที่อ่อนโยน เครื่องซักผ้าฝาหน้ารุ่นนี้ มอเตอร์อินเวอร์เตอร์ Direct Drive ทำงานเงียบ ประหยัดพลังงาน และช่วยยืดอายุการใช้งานได้ดี มาพร้อมถังซักความจุ 10 กิโลกรัม ถังอบ 7 กิโลกรัม รองรับผ้าปริมาณมาก และมีโปรแกรมซักอบด่วนใน 1 ชั่วโมง มีระบบ Air Refresh และ Heat Sterilization ช่วยลดกลิ่นอับและฆ่าเชื้อด้วยอุณหภูมิสูง ดีไซน์ถังซักแบบ Honeycomb Crystal Drum ช่วยถนอมเนื้อผ้า พร้อมโปรแกรม Drum Clean ล้างถังด้วยน้ำร้อนอุณหภูมิ 95 องศาเซลเซียส นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันใช้งานครบ เช่น เติมผ้าได้ทุกเวลา ตั้งเวลาล่วงหน้าได้ถึง 24 ชั่วโมง ใช้ล็อก และระบบป้องกันถังเสียสมดุลอีกด้วยนะคะ อันดับที่ 2 เครื่องซักผ้าฝาหน้า toshiba รุ่น TW T21BU115UWTHH มาพร้อมความจุ 10.5 กิโลกรัม เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการความสะดวก และความสะอาดล้ำลึกในทุกการซัก มาพร้อมช่องใส่ผ้าและถังซักขนาดใหญ่ ทำให้ใช้งานง่ายขึ้น แม้ผ้าชิ้นใหญ่ ผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ช่วยถนอมผ้า รักษาสี และเพิ่มความหอมให้ติดทนนาน เครื่องซักผ้าฝาหน้ารุ่นนี้ เชื่อมต่อใช้งานผ่านแอป T Smart Life สามารถควบคุมเครื่องซักผ้าได้สะดวกจากทุกที่ มีเทคโนโลยี Ultra Fine Bubble และ The Great Wave ช่วยขจัดคราบลึก ลดการซีดจางของสีผ้า มีเทคโนโลยี Great Steam และโหมด Hygiene Care ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย พร้อมทำความสะอาดถังอัตโนมัติ มีฟังก์ชัน Aroma Plus ช่วยเพิ่มความหอมติดผ้ายาวนานขึ้นหลังซัก และมีระบบ AI Smart คำนวณการซักอัจฉริยะ ประหยัดพลังงาน และช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องได้นานมากขึ้นอีกด้วยค่ะ อันดับที่ 3 เครื่องซักผ้าฝาหน้า Hisense รุ่น WF80N1E ความจุ 8 กิโลกรัม เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางที่ต้องการประสิทธิภาพการซักสูง ในงบคุ้มค่า มาพร้อมมอเตอร์ทำงานเงียบ ตัวเครื่องรองรับโปรแกรมซักหลากหลาย พร้อมเทคโนโลยีที่ช่วยยกระดับความสะอาดและความสะดวกในการใช้งาน เครื่องซักผ้าฝาหน้ารุ่นนี้ มอเตอร์อินเวอร์เตอร์ทำงานเงียบทนทานและช่วยประหยัดพลังงาน มีระบบ Pure 7 ช่วยขจัดคราบลึกทำความสะอาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบ Steam Wash ใช้ไอน้ำร้อนยับยั้งแบคทีเรีย ลดกลิ่นและลดรอยยับบนผ้า มีโปรแกรม Quick Wash ซักด่วนใน 15 นาที เหมาะกับผ้าชิ้นเล็ก หรือผ้าที่ต้องการซักแบบเร่งด่วน พร้อมการปั่นแรงสูงสุดที่ 1,400 รอบต่อนาที และมี Drum Clean ช่วยดูแลถังซักให้สะอาดอยู่เสมอนั่นเองค่ะ อันดับที่ 4 เครื่องซักอบผ้าฝาหน้า Hisense รุ่น WD 105N1E เป็นเครื่องซักผ้าแบบ 2 in 1 ที่ช่วยประหยัดพื้นที่ และเพิ่มความสะดวกสบายให้การดูแลเสื้อผ้าในบ้าน หรือคอนโด รองรับผ้าปริมาณมากในครั้งเดียว มาพร้อมมอเตอร์ทำงานเงียบ ทนทาน และประหยัดพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องซักผ้าฝาหน้ารุ่นนี้ใช้งานได้ทั้งซักและอบในเครื่องเดียวครบ โดยมีความจุซักขนาด 10.5 กิโลกรัม และการอบขนาด 7 กิโลกรัม ใช้มอเตอร์อินเวอร์เตอร์ทำงานเงียบ ประหยัดไฟ และยืดอายุการใช้งานตัวเครื่องได้นานมากขึ้น มีโปรแกรมการซักและการอบที่หลากหลาย ครอบคลุมทุกการใช้งานในชีวิตประจำวัน มีเทคโนโลยีไอน้ำช่วยลดสารก่อภูมิแพ้ ทำให้ผ้านุ่มขึ้นและลดการรีดได้ ตัวเครื่องมาพร้อมดีไซน์ทันสมัยสวยงาม โทนสีดำ ลงตัวกับบ้านและคอนโดยุคใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ อันดับที่ 5 เครื่องซักผ้าฝาหน้า LG รุ่น FB1209S6W มาพร้อมความจุ 9 กิโลกรัม เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการประสิทธิภาพ การซักที่สะอาดล้ำลึกและถนอมผ้าในเวลาเดียวกัน โดดเด่นด้วยดีไซน์เพรียวบาง เพิ่มความสะดวกด้วยฟังก์ชันอัจฉริยะที่ทำให้การซักผ้าเป็นเรื่องง่ายขึ้นกว่าเดิม เครื่องซักผ้าฝาหน้ารุ่นนี้ใช้มอเตอร์อินเวอร์เตอร์ Direct Drive เสียงเงียบ ทนทาน ทำงานเสถียร และประหยัดพลังงาน มีเทคโนโลยีซักผ้า Six Motion DD สร้างการเคลื่อนไหวในการซัก 6 รูปแบบ ช่วยถนอมผ้าและเพิ่มประสิทธิภาพ ความสะอาดมากขึ้น มีระบบ steam ใช้ไอน้ำร้อนกำจัดสารก่อภูมิแพ้ และแบคทีเรียจากเนื้อผ้า มีระบบ Smart Diagnosis ตรวจสอบและระบุข้อผิดพลาดของเครื่องได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมาพร้อมดีไซน์เพรียวบาง ถอดฝาบนได้ เหมาะกับบ้านพื้นที่จำกัดและงาน built-in อีกด้วยนะคะ อันดับที่ 6 เครื่องซักผ้าฝาหน้า Beko รุ่น WCV 7612BS0 ความจุ 7 กิโลกรัม มอบประสบการณ์การซักผ้าที่ทั้งรวดเร็วและประหยัดพลังงาน เหมาะสำหรับบ้านยุคใหม่ที่ต้องการความสะดวก มีประสิทธิภาพ และการดูแลผ้าที่ถนอมเนื้อผ้าในทุกขั้นตอน มาพร้อมโปรแกรมซักครบครัน รองรับการใช้งานหลากหลายตั้งแต่ผ้าบอบบาง จนถึงผ้าใช้งานหนักในชีวิตประจำวัน เครื่องซักผ้าฝาหน้ารุ่นนี้มาพร้อมโปรแกรมซักด่วน 28 นาที และซักด่วนพิเศษใน 14 นาที ช่วยประหยัดเวลาได้มาก มีโหมด Gentle Care ดูแลผ้าที่บอบบาง ช่วยถนอมผิวสัมผัสและสีผ้าให้อยู่ได้นานขึ้น มีโปรแกรมสำหรับเสื้อกีฬา ลดแรงเสียดทาน รักษาคุณสมบัติกันน้ำและการระบายอากาศ มีฟังก์ชัน Fast Plus ปรับรูปแบบการซักอัตโนมัติ ช่วยให้ซักผ้าได้เร็วขึ้นถึง 55% และรองรับโปรแกรมซักที่หลากหลายมากถึง 15 โปรแกรม พร้อมถังสแตนเลสทนทาน และมีรอบปั่นสูงสุดที่ 1,200 รอบต่อนาที อันดับที่ 7 เครื่องซักอบผ้าฝาหน้า TCL รุ่น WT890PWDS มาพร้อมดีไซน์สีเทาเข้มทันสมัย และฟังก์ชันแบบ 2 in 1 ที่ช่วยประหยัดพื้นที่ และเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน พร้อมเทคโนโลยีซักอบที่ช่วยดูแลผ้าให้สะอาดล้ำลึก และถนอมใยผ้าในทุกขั้นตอน เครื่องซักผ้าฝาหน้ารุ่นนี้มีหน้าจอ Color Touch Screen ใช้งานง่าย สั่งงานสะดวกเพียงปลายนิ้ว ใช้มอเตอร์อินเวอร์เตอร์ Direct Drive ทำงานเงียบ ทนทาน และประหยัดพลังงานได้ดี มีเทคโนโลยี Air Wash และ Steam Wash ช่วยลดกลิ่นอับ ยับยั้งเชื้อโรคและแบคทีเรียได้ถึง 99.99% ดีไซน์ถังซักแบบ Honeycomb Drum และ Spray Wash ช่วยถนอมผ้า พร้อมล้างคราบตกค้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะกับครอบครัวที่ต้องการเครื่องซักผ้าความจุการซัก 10 กิโลกรัม และอบ 7 กิโลกรัม พร้อมฟังก์ชัน Add Garment เพิ่มผ้าระหว่างซักได้นั่นเองค่ะ อันดับที่ 8 เครื่องซักอบผ้าฝาหน้า toshiba รุ่น TWD T21BU115UWTHH ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์บ้านยุคใหม่ ที่ต้องการความสะดวกและฟังก์ชันครบในเครื่องเดียว ด้วยความจุซัก 10.5 กิโลกรัม และอบ 7 กิโลกรัม รองรับผ้าปริมาณมากในครั้งเดียว พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการซักและถนอมผ้า ให้ผ้าสะอาด สดชื่น และสีสันไม่ซีดจางง่าย เครื่องซักผ้าฝาหน้ารุ่นนี้ ควบคุมเครื่องได้ง่าย ผ่านแอป T Smart Life ช่วยเพิ่มความสะดวกในทุกการใช้งาน มีเทคโนโลยี Ultra Fine Bubble และ The Great Wave 2.0 ช่วยกำจัดคราบลึก ประหยัดไฟและน้ำได้มาก มีเทคโนโลยี Great Steam และโหมด Hygiene Care ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย พร้อมทำความสะอาดถังอัตโนมัติ มีฟังก์ชัน Aroma Plus และ Color Alight ช่วยให้ผ้าหอมยาวนาน สีไม่ซีดง่าย อีกทั้งยังมีระบบ AI Smart ด้วยการควบคุมอัจฉริยะ ปรับการทำงานให้เหมาะสม ช่วยให้ประหยัด และช่วยปกป้องเสื้อผ้าได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ อันดับที่ 9 เครื่องซักผ้าฝาหน้า haier รุ่น HW80BP12929A มาพร้อมความจุ 8 กิโลกรัม เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็กถึงกลาง ที่ต้องการความสะอาดล้ำลึก และการดูแลผ้าที่มีประสิทธิภาพ ถังซักขนาดใหญ่ ช่วยให้ผ้ากลับตัวได้ดีขึ้น ลดการพันกัน และเพิ่มคุณภาพการซักมอเตอร์อินเวอร์เตอร์ทำงานเงียบช่วยประหยัดพลังงาน และใช้งานได้ยาวนาน เครื่องซักผ้าฝาหน้ารุ่นนี้ มีถังซักใหญ่พิเศษ Super Drum ขนาด 525 มิลลิเมตร ถังใหญ่ขึ้น 13% ช่วยเพิ่มพื้นที่กลับผ้าและยกระดับความสะอาดมากขึ้น ใช้มอเตอร์ BLDC Inverter ประหยัดพลังงาน เสียงเงียบ และมีความทนทานสูง มีฟังก์ชัน steam ใช้ไอน้ำร้อน ช่วยขจัดคราบและลดสารก่อภูมิแพ้ มีโหมด hygienic ซักด้วยน้ำร้อนอุณหภูมิ 90 องศาเซลเซียส ช่วยกำจัดแบคทีเรียและไวรัสได้ถึง 99.99% พร้อมระบบ Dual Spray ทำความสะอาดขอบยางและประตู ช่วยลดคราบตกค้างหลังการซักอีกด้วยนะคะ อันดับที่ 10 เครื่องซักผ้าฝาหน้า Electrolux รุ่น EWF9023 P5WC ความจุ 9 กิโลกรัม เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการการซักผ้าที่ทั้งสะอาดล้ำลึก และถนอมเนื้อผ้า มาพร้อมเทคโนโลยีซักประหยัดพลังงาน และฟีเจอร์อัจฉริยะที่ช่วยลดเวลาในการซัก พร้อมรองรับผ้าปริมาณมากในครั้งเดียว ตัวเครื่องดีไซน์เรียบหรู ใช้งานง่าย และคุ้มค่าในระยะยาว เครื่องซักผ้าฝาหน้ารุ่นนี้มาพร้อมเทคโนโลยี Ultra Mix ช่วยถนอมสีผ้าซักสะอาดทั่วถึง และช่วยประหยัดพลังงาน มีโหมด Hygienic Care ใช้ไอน้ำลดเชื้อโรคและสารก่อภูมิแพ้ในเสื้อผ้า ใช้มอเตอร์ Eco Inverter ประสิทธิภาพสูง ประหยัดพลังงานกว่าระบบอินเวอร์เตอร์ทั่วไป มีโปรแกรมซักด่วนใน 15 นาที และซักเต็มถังภายในเวลา 45 นาทีเท่านั้น ช่วยประหยัดเวลาได้มากยิ่งขึ้น และรองรับการเพิ่มผ้าระหว่างซัก บันทึกโปรแกรมโปรด พร้อมระบบใช้ล็อก และมีโปรแกรมล้างถังอีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 อันดับเครื่องซักผ้าฝาหน้าที่น่าสนใจในตอนนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆ เลือกเครื่องซักผ้าฝาหน้าที่ถูกใจได้ง่ายขึ้น ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ